คนกินเหล้ากันเป็นชาวเมียนมาครับกินตอนตอนแรกก็คงจะสนุกสนานนะต่อต่อไปสักพักหนึ่งแอลกอฮอล์มาเริ่มทำงานนะทะเลาะกันนะพูดไม่เข้าหูสุดท้ายก็ทำร้ายร่างกายกันครับคุณไปดูเหตุการณ์นี้ฮะคือกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพได้นี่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 เอาละเอาละ กลุ่มชายชาวเมียนมาครับสามคนตรงไปหาชายชาวเมียนมาที่ เดินสวนทางมาคนเดียวครับคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ตุบตับตุบตับตุบตับรุมทำร้ายเขาอ่ะสามรุมหนึ่งอ่ะจนไปกองกับพื้นสลบไปเลยจากนั้นผู้ก่อเหตุทั้งสามคนก็เดินกลับไป แถวแถวตำบลทุ่ง ทุ่งควายกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ สักประมาณสักสิบนาทีคนเจ็บลุกฮะ โซซัดโซเซไปตามถนนสักพักหนึ่งรถพยาบาลมารับครับปฐมพยาบาลนะนี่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 
อืม
โอ้ยคงจะหนักนะ
ค่ะ
บอบช้ำนะฮะคนเห็นเหตุการณ์ก็คือคุณสุวัสดิ์บอกว่ากลุ่มแรงงานชาวเมียนมาเขาตั้งวงกินเหล้ากันแล้วก็ทะเลาะกัน คนเจ็บนะเดินออกไปห้องพักแล้วไปเจอชาวเมียนมาสามคนอีกฝั่งหนึ่งของถนนน่ะดักตีจนสลบ
เอารถไปให้ อีกสามคนดักตรงนี้
ก่อนจะหลบหนีไป
ตอนนี้คือพี่เห็นเห็นเขาเห็นมีดเขาไหม
นะแล้วก็เห็นชาวเมียนมา
เห็น เห็นเลยแต่กูไม่เห็น
ที่ที่มาด้วยกันน่ะ
เห็นมีด
ก็มีดถือมา
ถือมีดมาด้วยแต่ถูกห้ามไม่ให้ใช้มีด
มีด แล้วก็มันนี่
ใช้แต่หมัดกับเท้า
ไป
นี่คนเห็นเหตุการณ์
เป็นมีดอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าเข้าไป
ครับเชิญฮะ
ยาวยาวตอนนี้คือพี่เห็นเห็นเขาเห็นมีดเขาไหม
เห็นเห็นเลยแต่กูไม่เห็น
เห็นมีด
ก็มีดมันถือมามีดมันถือมาแล้วก็แล้วก็มันไอ้นี่มันก็ห้ามกันไป
เป็นมีดอะไรครับพี่พอจะเห็นไหม
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าเข้าไป
ยาวยาวไหมครับ
สั้นๆมั้ง มีมีดกับขวดอ่ะ
อ๋อ
สั้นๆแล้วอีกคนนึงก็ห้ามห้ามห้ามเอาเข้าไปหมด แต่พม่าบอกว่าถ้า ถ้าไม่หนีตายอ่ะ
คือเอาตายเลย
เอาตายเลยแหละ
นี่เราก็ไปถามชาวเมียนมาครับเนี่ยเขาเล่าอยู่ว่าโอ้ยแถวเนี้ยนะมีห้องพักเยอะชาวเมียนมาเขาก็มาเช่าอยู่กันเยอะอ่ะ ก็เนี่ยแหละตอนเกิดเรื่องนะก็ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่กล้าออกไปดูเพราะที่นี่เนี่ยไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเลยนะตั้งแต่มาอยู่เนี่ยก็เพิ่งมาเหตุการณ์นี่แหละครั้งแรกนะก็ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่านะครับอืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง